เฮ้ย ฉันยังไม่อนุญาตเลยนะปิ่นมุก
ให้แค่นี้ก็กินไม่ได้หรือไง
เฮ้ย ฉันไม่คุยกับเธอแล้ว เฮ้ย ปิ่นมุกทำไมเป็นแบบนี้ โอ๊ย
ฉันคือฉุนเฉียว
เฮ้ย อย่าทำฉัน ปิ่นมุก ฉันขอโทษ เฮ้ย วันนี้ดีนะ มีเงินซื้อโค้กเนี่ย ปิ่นมุกก็ยังไม่ตื่นด้วย แอบกินดีกว่า นี่
เฮ้ยใบหยกเธอกินอะไรอ่ะ
ขอให้ฉันกินด้วยสิ
เฮ้ย ฉันยังไม่อนุญาตเลยนะปิ่นมุก
เฮ้ยขอกินแค่นี้ไม่ได้หรือไง
อ้าว มันเป็นของฉันนะ ฉันซื้อมาเอง เธอก็เอาเงินเธอซื้อสิ
ให้แค่นี้ก็กินไม่ได้หรือไง
เฮ้ย ฉันไม่คุยกับเธอแล้ว เฮ้ย ปิ่นมุกทำไมเป็นแบบนี้ โอ๊ย
ฉันคือฉุนเฉียว เฮ้ยยา จะไปไหนใบหยก
เฮ้ย ทำไมมันเปิดไม่ออกเนี่ย
เธอไม่รอดแน่
เฮ้ย อย่าทำฉัน ปิ่นมุก ฉันขอโทษ
ไม่ฉันกินโคลา
อะไรเนี่ยมุกเฮ้ย เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณพ่อคะ หนูไม่ให้ปิ่นมุกกินน้ำอัดลม ปิ่นมุกเลยโกรธแบบนี้ละค่ะ
มุกหยุดได้แล้ว เฮ้ย
ปิ่นมุก ฉันขอโทษ ยกโทษให้ฉันเถอะ
ปิ่นมุกทำอะไรเนี่ย ดูสิ ทำไมวิ่งไล่น้องแบบนี้ฮะน้องเขาก็แค่อยากกินในสิ่งที่เขาซื้อมานะลูกหนูไม่ได้ซื้อแค่นี้หนูก็โมโหร้าย จะทำร้ายร่างกายน้องแล้วเหรอทำแบบนี้นะมันไม่น่ารักนะปิ่นมุกพ่อไม่เคยสอนให้หนูเป็นแบบนี้นะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ หนูไม่น่าโมโหร้ายแรงขนาดนี้เลย จนหนูกลายร่างเป็นฉุนเฉียวเลย
เอาดีแล้วลูกดีแล้ว
ใบหยก ฉันขอโทษนะ ที่ฉันโมโหร้ายจนทำให้เธอเดือดร้อน ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วใบหยก ยกโทษให้ฉันได้ไหม ก็ได้ปิ่นมุก แต่สัญญากับฉันนะ ได้ ฉันสัญญา
ดีแล้วลูกดีแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับนี่เลยนี่เยอะแยะมากมายเลยไปกดติดตามทุกช่องเลยสนุกแน่นอนวู้ฮู้